คน สตรอเบอรี่ของตาหมูนะคะ ก็เป็นหน่วยแล้วเด้อ แต่ว่าอาจจะหน่วยบ่ใหญ่นะคะพ่อพี่น้อง เพราะว่าปีนี้นะคะ ฝนมันบ่ค่อยตกนะคะ บ่ได้ตกมาประมาณเกือบ 3 อาทิตย์แล้วเด้อจ้ะ แต่ว่าสตรอเบอรี่นางก็พอได้กินนะนี่จ้ะ กำลังเป็นลูกแล้วนะคะ นี่จ้าพ่อพี่น้อง นางก็มารดของนางเรื่อยๆ ค่ะ ทุกคนค่ะ แต่ก็บ่ได้ชุ่มจนแบบเหมือนที่ต้องการ เหมือนที่สตรอเบอรี่เขาต้องการนะพ่อแม่พี่น้อง แต่นางก็รดของนางนั่นแหละจ้า ปาพาไปเบิ่งต้นอิหยังเนาะ ถั่วลันเตาเนี่ยค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ใบบักอย่างใหญ่เลย ถั่วลันเตานี่นะคะ ออมสินนะคะ เก็บเมล็ดนะ มาจากปีที่แล้วนะทุกคนค่ะ นี่แหละก็มาปลูกนะคะ ปลูกกลางเดือนเมษานำนะคะ ทุกคนค่ะ นางรอดมาได้ก็สุดยอดแล้วค่ะ เบิ่งว่าป๊าด ใบแบบ อุ้ย ปีที่แล้วใบบ่ได้ใหญ่ปานนี้นะคะ ทุกคนค่ะ อ่ะ เบิ่งพอหอมปากหอมคอแล้วก็ปะ ออมสินนะคะก็จะพาทุกคนนะคะ ไปปลูกโหระพากันละจ้า ทุกๆ คน มื้อนี้นะคะ ออมสินเลิกงานประมาณบ่าย 2 ครึ่งนะ ตอนนี้นะคะ ที่ออมสินมาสวนนะคะ ก็สิประมาณ 4 โมงกว่าๆ แล้วเด้อ เพราะว่ารอตาหมูนะคะ เดี๋ยวตาหมูมาส่งนะคะ แล้วก็มารดน้ำผักค่ะ ส่วนออมสินนะคะ จะมาปลูกโหระพาเด้อจ้า เพราะว่าครั้งที่แล้วนะคะ ปลูกอีกหม่องนึงเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นรอบที่ 2 นะคะ ในการปลูกโหระพาเนาะจ้า ปลูกสามแปลงนะคะ ทุกคนคะ แปลงที่ 2 ว่าง่ายๆ เนาะจ้าเนาะ นี่ ขุดไปเลยนะคะ ทุกคนคะ ช่วงที่ออมสินเตรียมดินนะคะ ออมสินใส่ปุ๋ยหยังแน่แม่นบ่จ้า ออมสินจะใส่ปุ๋ยขี้ม้ากับปุ๋ยขี้ไก่เด้อจ้า พ่อพี่น้อง ใส่อยู่สองอย่างเนาะจ้าเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ พรวนดินไปเลยค่ะ ขุดดินไปนะคะ ให้ปุ๋ยนะคะ มันเข้ากันกับดินนะคะ ทุกคนค่ะ ผสมเข้ากันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ออมสินก็สิเอาโหระพามาปลูกจ้า พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งคะน้าของออมสินเด้อ คะน้านะคะ อากาศมันเริ่มร้อนขึ้นในช่วงกลางวันนะ คะน้าเขาก็เลยเติบโตได้เร็วมาก ป๊าด สะออนเนาะ อยากขายคะน้าได้ทีนี้ <laughs> มาเบิ่งโหระพาฉัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โหระพานะคะ เอามาใส่อยู่อุโมงค์ผักนะคะ แล้วคือเขาสิฮ้อนแฮงหรือจั่งใด หรือว่าตอนกลางคืนมันหนาวแฮงนะคะ ต้นนี้น้อยนะคะ ยุบไปเลยนะคะ ตายไปเลยนะคะ เหลือแต่ต้นใหญ่นี่แหละค่ะทุกคน เอามาปลูกกัน แต่ก็บ่ฮู้ดอกค่ะว่าปลูกครั้งนี้นะคะ โหระพานี่สิงามบ่ สิรอดบ่ มาลุ้นนำกันค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้นะคะ ออมสินนะคะก็พยายามเร่งเนาะค่ะ เพราะว่าตาหมูนางก็เบิ่งนาฬิกาแล้วเด้อค่ะ นางอยากจะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็จะประมาณ 6 โมงกว่าแล้วเด้อพ่อพี่น้อง เพราะว่ากว่าออมสินจะพรวนดินเสร็จเนาะจ้ะ กว่าสิเอาปุ๋ยมาใส่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะปลูกนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ใช้เวลาอยู่เด้อ นี่นางก็ฟ้าวมาเฮ็ดไอ้ท่อ PVC ละค่ะ เพราะว่าตอนกลางคืนนะ อย่างที่ออมสินเคยบอกไปทุกๆ คลิปนะคะ อยู่ที่ประมาณ 7-8 องศานะคะ ก็ยังหนาวอยู่นะคะ ออมสินจะคลุมอยู่สองอย่างนะคะ ก็คือคลุมผ้านะคะ รอบแรกเนาะจ้ะ และจะคลุมพลาสติกรอบที่สองนะคะ ก่อนที่จะคลุมเนี่ย คือปลูกเสร็จก็มารดน้ำเขาอีกรอบนึง นี่ก็คือผ้านะคะ คลุมไว้เพราะอิหยังแม่นบ่ค่ะ เพราะว่าบ่ให้เขาถูกแสงแดดจนเยอะเกินไปเนาะค่ะพ่อพี่น้อง พลาสติกนี่คลุมเพื่อเพิ่มอุณหภูมินะคะ ให้เขาอุ่นในช่วงกลางคืนจ้า ป่ะทุกคน บริเวณนี้นะคะ ออมสินนะคะ ก็ต้องรื้อผ้าออกนะคะ คลุมไว้บ่ให้หญ้ามันขึ้นเนาะ ออมสินจะปลูกอีหยัง เดี๋ยวออมสินมาบอกเด้อจ้าพ่อพี่น้อง คลิปนี้นะคะ ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พ้อกันใหม่จ้า